เครื่องปรับอากาศ AUX Haier Hisense หมื่นแปดพัน BTU Inverter ตัวไหนดีครับแอดมินไมค์ขอไล่จากแบรนด์ที่ถูกที่สุดไปแพงที่สุดและเทียบค่าไฟให้นะคะ คุณสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามที่คุณคิดว่าคุณชอบและคุ้มค่าได้เลยค่ะ แบรนด์แรกเลยก็ Hisense ค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ รุ่น เค ซี Series ค่ะ
แต่ใน สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่น เค ดี ค่ะ อินเวอร์เตอร์เริ่มต้น แต่ว่าแอดมินมายังไม่รู้ข้อมูลรายละเอียดรุ่น เค ดี เลยค่ะ แต่น่าจะคล้ายๆกับ เค ซี ค่ะ
ขอแนะนำเป็นรุ่น เค ซี Inverter รุ่นเริ่มต้นให้ก่อนนะคะ ราคาดีสุดก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญประกันนานด้วยค่ะ ก็คือรุ่น Hisense เนี่ย ของ dealer เนี่ยจะรับประกันทุกอย่างฟรี ห้า ปีแรกค่ะ แล้วก็ สิบสอง ปีเนี่ยฟรีคอมเพรสเซอร์ยาวๆไปเลย ห้า ปีแรกเนี่ยคือฟรีทุกอย่างแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แอดมินไมค์ก็ใช้อยู่เหมือนกันค่ะ เค ซี ที่ร้านก็ เอ๊ะ ที่ร้านไม่ได้ใช้ใช้ที่บ้าน ที่ร้านใช้เป็นรุ่น แอล บี ค่ะ ของแบรนด์ Hisense เหมือนกันค่ะ ค่าไฟของ Hisense ในรุ่น เค ซี นะคะ ก็จะตามนี้เลยค่ะ ค่าไฟนี้ก็จะเป็นการคำนวณจากการเปิดใช้งาน แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันค่ะ จากทางเว็บกฟผค่ะ รุ่นที่ สอง ก็จะเป็น AUX รุ่น เอ็ม อี ค่ะ รุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาวค่ะ การรับประกันก็คือนานมาก ก็คือรับประกันทุกอย่างเนี่ยฟรี ห้า ปีแรก สิบ ปีฟรีคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ฟรีค่าแรงคอมเพรสเซอร์ให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญแบรนด์นี้รับประกันจิ้งจกและมดช็อต รับประกันให้ หนึ่ง ครั้งค่ะ ครั้งต่อไปถ้ายังมีช็อตอีกต้องคุยกับศูนย์บริการอีกทีหนึ่งค่ะว่า อ่ะรับประกันให้ไหมแบบกรณีเงื่อนไขแบบนี้ค่ะ สามารถคุยกับศูนย์บริการเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปค่ะว่าสามารถรับประกันดูแลให้ได้หรือเปล่าค่ะ แต่ครั้งแรกฟรีค่ะรุ่นนี้เนี่ย เอ็ม อี หนึ่ง ดาวเนี่ยค่าประหยัดไฟก็ตามนี้เลยค่ะ ค่าประหยัดไฟนี้เป็นการเปิดใช้งาน แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันเหมือนกันค่ะ จากทางเว็บกฟผค่ะ รุ่นที่ สาม กลับมา Hisense เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นรุ่น แอล บี ค่ะ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาวค่ะ ในขนาด หมื่นแปดพัน BTU ถ้า BTU หมื่นสองพัน เนี่ยจะได้ สอง ดาวค่ะ ค่าประหยัดไฟของรุ่น แอล บี ก็จะตามนี้เลยค่ะ จากการเปิดใช้งาน แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันเช่นกันค่ะ แอล บี ก็จะมาเป็นลำดับที่ สาม ค่ะ ราคา แล้วก็ที่ร้านใช้อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่ร้านเนี่ยใช้ขนาด หมื่นสองพัน BTU ค่ะ นี่เลย Hisense ที่ร้านก็ใช้เหมือนกันค่ะ รุ่น แอล บี ค่ะ ที่ร้านเลือกใช้ Hisense เพราะว่าอ่ะเสียงเงียบค่ะอย่างแรก อย่างที่สองเนี่ยราคาไม่แรงค่ะ อย่างที่สามเนี่ยเปอร์เซ็นต์เคลมน้อยค่ะ อย่างที่สี่เนี่ยผู้จัดการดูแลให้หลังบ้านคือดูแลให้ดีมากๆค่ะ ที่ร้านก็เลยเลือกใช้แบรนด์นี้ค่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายตามมาด้วย Haier ค่ะ เป็นรุ่น Clean Cool Series ค่ะอ่ะแบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องหลังการขายอยู่แล้วค่ะ ว่าหลังการขายเนี่ยถ้าสมมติแอร์คุณมีปัญหาใช่ไหมคะ เร็วไวมากๆค่ะ แบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องหลังการขายอยู่แล้วค่ะ Haier เนี่ย Haier ถ้าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะรับประกันทุกอย่างฟรี ห้า ปีแรกค่ะ สิบ ปีฟรีคอมเพรสเซอร์ค่ะ ส่วนเรื่องค่าไฟในรุ่น Clean Cool นะคะ ก็จะตามนี้เลยค่ะ ค่าไฟนี้เป็นการเปิดใช้งาน แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันเช่นกันค่ะ คุณสามารถลองเลือกดูได้เลยนะคะ เอาที่คุณคิดว่าคุณชอบและคุ้มค่าได้เลยค่ะ ทุกแบรนด์เสียงเงียบเหมือนกันเลยค่ะ ในระบบอินเวอร์เตอร์สามารถลองเลือกดูได้เลยค่ะ เอาที่คุณคิดว่าคุณชอบและคุ้มค่าได้เลยนะคะ